อีกทีนะคะเพชรกับหยกเพชรนั้นถอนไปเลยเลื่อนหนึ่งเทพกับวีรชัยขึ้นเป็นคู่เอกแทนในศึกเพชรเจ้าพระยาวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะส่วนคู่นี้ค่ะในศึกพุ่มพันม่วงชกเป็นคู่ที่5ยอดซูซันสโชคนิตยาค่ะพบกับก้องปราจีนสจหลายปราจีนนะคะยอดซูซันก็อายุ18ปีเกิดที่จังหวัดกระบี่ส่วนก้องปราจีน21ปีเกิดที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
โอ้สูงยาวเหลือเกินครับยอดซูซัน ขึ้นมายกที่3นี่ราคาอยู่มุมแดงนะครับ15ช่วงตัวได้ครับไม่ได้พูดผิดนะครับ เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ โอ้พอประกบวงในนี่แม่เห็นชัดเจนเลยครับ มีกรรมการ สุภาพบุญรอดเลยครับกรรมการยอดเยี่ยมคนล่าสุดของลุมพินีครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที ยอดสุซันสอโชคนิตยาครับซ้อมอยู่ค่ายลูกคลองตันเลยครับ มีอามีนพุ่มพันม่วงครับหรือว่าอาบังข่าวบิน ร่ำให้เทนให้ครับวันนี้มาที่มุมด้วยนะครับ ก้องปาจีนนี่เดิมๆก็วรชิตกอกัมปนาเอาขวาหลุดโต้คืนด้วยซ้ายครับ หลังๆนี่สดนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี่ชนะมารวดครับก้องปาจีน ขยับขยับแล้วก็จิ้มลำตัวครับยอดซูซัน ค่อยๆเดินเข้าหาครับ ขวากับซ้ายนะครับ ถนัดกันคนละข้างครับเปิดการ์ดเข้าหากันเลยครับ แม่แต่เต้นเยอะไม่ดีนะครับยกที่3นี่ ต้องใส่กันเลยครับ โมเดลเงื้อง่าราคาแพงครับเอาแข้งซ้ายจับได้เททิ้งลงไปครับยอดซูซันชื่อนี้มีที่มานะครับเจ้าตัวบอกว่าแปลว่าเทพบุตรแห่งขุนเขาครับ ชื่อดีครับยอดซูซันเอาจิ้มมาซ้ายโดนเหมือนกันนะครับ หมัดขวาวืดซ้ายก็แหม ออกแล้วไปไม่ค่อยถึงครับ ยอดซูซันเตะขวาแล้วก็ จิ้มไปที่ลำตัวครับ แต่ยังบิดหลบไว้ได้นะครับ น่าจะเข้าไปก็โดนถีบสกัดออกมาอีก คนละแข้งครับ หมัดซ้ายโดนโต้ด้วยแข้งขวาหมัดขวาหมัดซ้ายอุ้ยแม่เหวี่ยงไปน่ากลัวเหลือเกิน แต่ยังคำเป้าไม่เจอครับ นี่ครับอามีนพุ่มพันม่วง ขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงด้วยนะครับขึ้นมายกที่4ครับราคายังอยู่ที่มุมแดงนะครับ25ช่วงตัว ยอดสุสันกับก้องปลาจีนครับ เอาหมัดกับศอกเอาสิครับมาแลกกันไปเลยแทงเข่าซ้ายโดนเททิ้งอุ้ยขอสักทีแล้วกันครับแม่ค่าที่ว่ามันเขี้ยวครับ <laughs> ยอดสุสันพยักหน้าเลยครับ บอกว่าขอกันกินมากกว่านี้ไม่เป็นอะไรเอางัดศอกขวากรรมการเตือนเลยนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ จังหวะเมื่อสักครู่ของก้องปลาจีนเลยครับ ไปตามน้ำครับ ติดพันไปหน่อยครับหมัดซ้ายมีหน้าหงาย ตีเข่าซ้ายครับโดนแทงเข่าขวามา ได้กันไปคนละเข่า อย่าลืมนะครับมวยเด็ดของอาจารย์สวนยางครับ เสาร์อาทิตย์นี้ลองใช้บริการกันดูเข้าไปโดนแข้งขวาครับเดินเข้าไปโดนร่องแข้งหมัดซ้าย โอ้ถ้าวงในนี่นานเลยครับ กว่าจะไล่ทันครับหมัดกับศอกเท่านั้นครับเดินเข้ามา มีแค่สองทาง เลือกทางไหนครับ โอ้ดูจะถอดใจดูจะท้อไปแล้วครับ ทางด้านของก้องปลาจีน แทงขวามาแทงเข่าขวา ตีเข่าขวายอดซูซันแทงเข่าซ้ายตีขวาแทงซ้ายแทงซ้ายครับ ตีเข่าซ้าย โอ้แกยืนเป็นเป้านิ่งแล้วครับ ก้องปลาจีนเอาเดินเข้ามาหน่อย โอ้เดินเดินหยุดๆอย่างนี้แย่เลยครับ แข้งขวา โอ้ชกเสร็จนี่ ว่าทีมงาน บนหูดับแน่ครับชกแบบนี้ครับ โอ้ดูเหมือนสารภาพแล้วนะครับ ไปไกลนะครับมุมแดงครับวันนี้ตัวใหญ่ด้วยนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดระบบอะไรผิดพลาดภายในหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไรนะครับกีฬาครับมีแพ้มีชนะแต่ว่าต้องสู้เต็มที่เอาเคลี้ยงหมัดซ้ายไป2ดอก แข้งซ้ายครับเอาพลิกกลับมาคึกอีกครั้งหนึ่ง อ้าวแล้วก็พอครับ ยอดสุสันเองก็ไม่เอาครับราคาอยู่ที่แกเยอะครับ ไม่ก็อยากปะทะด้วยครับ ต้องเป็นก้องปลาจีนเลยครับเดินจู่โจมเข้าหาแต่แกก็ไม่เดินครับเข้าไป โดนถีบออกมาอีกครับ กรรมการก็เร่งเต็มที่แล้วนะครับ หลุดแล้วจะออกหมัดเอาคืนก็ ตัดสินใจไม่เด็ดขาดครับยก5ไม่ต้องดูนะครับออกทรงนี้เลยครับ ขาดลอยครับมวยคู่นี้ครับเป็นยอดสุสันสอโชคนิตยานะครับ เอาชนะคะแนนก้องปราจีนสจหลายปราจีนไปขาดลอยครับ
ค่ะ ก็เรียกว่า